สูตร CARE นี่เราได้ยินมา โดยตลอดนะฮะก็เกาะติดสถานการณ์กัน
ค่ะ
แต่ต้องถามว่าตอนนี้นะฮะความคืบหน้าของการคิดเบี้ยบำนาญชราภาพสูตร CARE ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็สำนักงานคือได้นำเสนอบอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะมีอนุกรรมการที่มาศึกษาเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ แล้วก็ได้นำเข้าบอร์ดไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
ก็บอร์ดเห็นชอบหลักการ แล้วก็อยู่ระหว่างการเสนอมายังกระทรวงแรงงานนะคะ เพื่อที่จะให้ท่านรัฐมนตรีพิจารณาส่งไปยังครม.นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีลำดับที่กระทรวงอีกค่ะ ก็ต้องมาเข้าคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายอีกนะคะ
อืม ค่ะ
อาจจะต้องแปลงภาษาคณิตศาสตร์ให้เป็นภาษากฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ในการเขียนกฎกระทรวงค่ะ
คาดว่าอีกหกเดือนปีหนึ่งหรือ
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันค่ะ
แค่ไหนคะ
เพราะว่าแต่ว่าก็ทางก็พยายามจะเร่งให้เป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนมากที่สุดนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องกฎกระทรวงบำนาญอันใหม่เนี่ยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
มันจะต้องไป ให้สอดคล้องกับเรื่องการปรับเพดานค่าจ้าง กฎกระทรวงปรับเพดานค่าจ้าง ซึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเสนอครม.อยู่นะคะ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าเราก็ให้รู้ถึงขั้นตอน
ค่ะ
นะฮะว่าจะเป็นอย่างไรแต่เรื่องของเงื่อนเวลาก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่หลายคำถามอะนะฮะที่เขามักจะคุยกันก็คือ
ค่ะ รอดูค่ะ
มันดีกว่าสูตรเดิมยังไงอ่าตรงนี้อยากได้ยินชัดๆอะค่ะทำไมต้องมีสูตร CARE ล่ะคะ
จริงๆแล้วนะถ้าพูดถึงในเรื่องของของความเป็นธรรม แล้วก็การที่ลดความเสี่ยงของผู้ประกันตนที่จะรับบำนาญในอนาคตลงนะคะที่เกิดจากการที่ค่าจ้างในช่วงสุดท้ายไม่แน่ไม่นอนอย่างเงี้ย
ค่ะ
สูตร CARE จะช่วยได้เยอะมาก
ที่บอกว่าค่าจ้างช่วงสุดท้ายไม่แน่ไม่นอนมันไม่แน่ไม่นอนนี่เป็นลักษณะยังไงบ้างครับ
นะคะ ก็อาจจะแบบ
ท่านรอง อืม
ช่วงสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเกิดมันมีวิกฤตการณ์อะไรขึ้นมาที่ทำให้ค่าจ้างเขาลดต่ำลงไปจากจากเดิมอย่างเงี้ยค่ะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยช่วงโควิด
อ๋อ
นะคะ
อ๋อขอลดเงินเดือน
ลดเงินเดือนลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คนที่มาเกษียณช่วงนั้นพอดีเนี่ยก็จะทำให้ตัวตัว
ค่ะ
บำนาญเขาอาจจะไม่ไม่ไม่สูงมาก แต่ว่าสูตร CARE เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นสูตรที่สากลเขาใช้ นะคะเพราะว่ามันเป็นการเก็บเขาเรียกเก็บแต้มบำนาญมาตั้งแต่ที่ส่งเงินสมทบมาจนจนเกษียณเลย
อืม
แต้มบำนาญเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวลดความผันผวนของในเรื่องของค่าจ้างที่ไม่คงที่ไม่แน่ไม่นอน โดยเฉพาะลูกจ้างรายวัน
อื
นะคะ ลูกจ้างรายวันเนี่ย
มค่ะ
ค่าตอบแทนเขาแต่ละเดือนเนี่ยจะไม่จะไม่สม่ำเสมอเลยนะคะ
อาค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยเขาทำงานแล้วเขาป่วยเขาหยุดบ้างหรืออะไร ค่าจ้างเขาไม่สม่ำเสมอเนี่ยเขาจะส่งผลกระทบทันทีถ้าเราเอาแค่ช่วง
อือฮึ
ห้า ปีสุดท้ายมาคำนวณนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นการลดความเสี่ยงให้เขาด้วย
อ๋อ ที่บอกว่าเป็นสูตรสากลนี่คือต่างประเทศเขาก็ใช้กัน
ค่ะ ใช้กันใช้กันค่ะ
ยกยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าเอ๊ะประเทศไหนที่เขาใช้การคิดเบี้ยบำนาญชราภาพเหมือนกับสูตร CARE ที่เราเตรียมการจะใช้เนี่ยครับ
ก็ส่วนมากจะทางยุโรปนะคะ แล้วก็จะมีเอเชียก็น่าจะเป็นพวกเกาหลีพวกนี้ก็จะใช้ลักษณะนี้ค่ะเขาจะเก็บแต้มนะคะ
อ๋อ อื มๆๆ
เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วแต้มมันมายังไง
ค่ะ อืม
นะคะ แต้มก็มาจากค่าจ้างจริงๆของตนเองนี่แหละ
ตั้งแต่เราเริ่มทำงานสมมุติจบมาได้เงินเดือน
นะคะ
หมื่นห้าพันเขาก็จะเริ่มสะสมฐานตรงนี้ไปเหรอครับ
ค่ะ เอ่อต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าถ้าเป็นสูตร
ค่ะ
เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยเราจะไปเอาค่าจ้างเฉลี่ยของตนเองในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ย
อืม
มาเป็นตัวคำนวณบำนาญนะคะ แต่ว่าพอสูตรใหม่เนี่ยค่าจ้างเฉลี่ย
ค่ะ
หกสิบ เดือนสุดท้ายเราไม่ใช้ของตัวเองละ เราใช้เป็นค่าจ้างเฉลี่ยของผู้ประกันตนทั้งหมด นั้นพอเราเทียบว่า อ่ะ แล้วเราค่าจ้างจริงของเราเมื่อเทียบกับค่าจ้างเฉลี่ยเนี่ยสูงหรือต่ำกว่ากัน ก็คือจะเก็บแต้มเป็นรายเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกันตนน่ะจะมีเรคคอร์ดค่าจ้างแต่ละเดือนที่เขานำส่งเงินสมทบอยู่แล้วนะคะเราก็ต้องมาคำนวณเนี่ยแต้มเนี่ยไอ้
อือฮึค่ะ
point pension point เนี่ยต้องทำทุกเดือนเลยค่ะ ต้องคำนวณทุกเดือนเก็บเก็บเก็บสะสมเอาไว้ มัน มันก็เลยทำให้ให้ผู้ประกันตนเนี่ยมันจะ
อืม
คล้ายๆมีแต้มของตัวเองในการที่สะสมบุญว่างั้นเถอะนะคะ เพื่อที่เอาไปใช้ตอนที่เราจะไปคำนวณ
อืม
อ่า บำนาญ ซึ่งถ้าเกิดว่าแต้มเขาเนี่ยคือค่าจ้างเขานะคะในเดือนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สูงกว่าค่าจ้างเฉลี่ยของผู้ประกันตนทั้งประเทศ เขาก็ได้แต้มเยอะละ
อืม
เขาได้ตั้งสมมติถ้าเท่ากัน
ค่ะๆ
สมมติแต้มเขาอ่าเท่ากับแต้ม อ่า ไอ้เท่ากับค่าจ้างเฉลี่ยของผู้ประกันตนทั้งประเทศ ค่าจ้างเขาในเดือนนั้นเนี่ยเขาก็ได้แค่หนึ่ง
ค่ะ อือฮ
อ่า แต่ถ้าเขาสูงกว่า
ึ ก็ได้มากขึ้น
อย่างค่าจ้างอ่า ค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่หมื่นหนึ่ง แต่เขาหมื่นห้า เขาก็ได้ไปแล้ว หนึ่งจุดห้า แต้ม
ซึ่งแต้มตรงนี้ก็จะมีผลในแง่ของการไปคิดเบี้ยบำนาญชราภาพ
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วที่เห็นข่าวบอกว่าผู้ที่ เอ่อ ได้เบี้ยบำนาญชราภาพที่เป็นผู้ประกันตนนะฮะ แปดแสน คนเนี่ย บางคนเขากลัวมันจะลดหรือเปล่า ไอ้ที่เขาควรจะได้มันจะลดหรือเปล่า
ค่ะ
เห็นบอกว่าไม่ลดแน่นอน
ไม่ลดค่ะ เพราะว่า
เพราะอืม
คือ คือเพื่อ เพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนที่รับบำนาญไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปคุ้มครองดูแลต่ออีกว่า อ่ะ คุณรับบำนาญไปแล้ว เดี๋ยวเราคำนวณให้ใหม่ดูซิว่าถ้าคิดตามสูตรใหม่เนี่ยจะได้มากหรือได้น้อยกว่าเดิมอ่า
น้อยลงอา
ส่วน ส่วนมากอะถ้าไม่เท่าเดิมก็มากกว่าเดิมทั้งนั้น
แล้วมีน้อยลงไหมอะ?
เอ่อ แทบจะไม่มีน้อยลงอะแทบจะไม่มีเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ถ้าสำหรับคนที่รับบำนาญไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะๆ ๆ
คนที่รับบำนาญไปแล้วเนี่ยก็จะได้อานิสงส์จากกฎกฎหมายตัวนี้ก็คือว่าถ้ากฎหมายมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่
ค่ะ
นะคะ สมมติเดิมทีเขาได้รับบำนาญอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่พอคำนวณตามสูตรใหม่เนี่ยเขาได้ปรับเพิ่มเป็น
อะฮะ
สามพัน บาท
โอ
เขาก็จะได้เพิ่มไปในเดือนถัดจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้เลย
้
เราเราไม่ให้ย้อนหลังนะคะ
ค่ะ
เช่นเขารับมา
ค่ะ ๆ
ห้า ปีแล้วเราจะย้อนอันนั้นไม่ย้อนนะคะ แต่ว่าตั้งต้นใหม่ให้
ค่ะ <chuckles>
นะคะอันนี้ก็
ไม่ย้อนก็ไม่เป็นไร <chuckles> ให้ใหม่ก็ดีแล้วนะคะเออ
คือคือจริงๆสาเหตุหนึ่งที่เราจำเป็นต้องปรับสูตรบำนาญเป็นสูตร
ค่ะ
CARE
ค่ะ
นะคะ ไม่ เราไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะคะ เราทำมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะว่าก็จะมีผู้ประกันตนบางกลุ่มอะค่ะ ที่อย่างที่เรียนว่า เอ่อ ค่าจ้างเขาไม่สม่ำเสมอ แล้วกับ แล้วก็มาเจอค่าจ้างเอาช่วงท้ายๆเนี่ยค่อนข้างน้อยค่ะ
ลดลงอาๆ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ประกันตน เอ่อ มาตรา สามสิบสาม ค่าจ้างเงินเดือนแตะซีลิ่งสูงสุดมาตลอดเลยแต่พอ
ค่ะ
อายุ ห้าสิบ หรืออะไรเนี่ยเขาออกไปประกอบอาชีพอิสระหรืออะไรเงี้ยแต่เขาอยากเป็นผู้ประกันตนต่อมาสมัครมาตรา
อ๋อ
สามสิบเก้า
สามเก้า
แล้วมาเจอฐานค่าจ้างมาตรา สามสิบเก้า สี่พันแปดร้อย ในช่วงก่อนที่เขาจะมาขอรับเงินบำนาญ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้บำนาญเขาดิ่งลงเลย เพราะว่ามาหกสิบ
ลดลง
เดือนสุดท้ายมาเจอ สี่พันแปดร้อย อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นะคะก็เลยก็เลยทำให้เราแล้วเรื่องนี้มันอุทธรณ์ถึงศาลแรงงานถึงอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคนะวันที่เรากำหนดกฎหมายเดิมออกมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้
นึกถึงตรงนี้อ่าว่าอาจจะเกิดขึ้น
มองไม่เห็น มองไม่เห็นภาพว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะคะนั้นก็เลยก็พยายามว่าเอ๊ะทำยังไงให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุดนะคะต่างประเทศเขาทำกันยังไง
ค่ะค่ะ อืม
คือเราก็ศึกษามาหลายสูตรหลายวิธีอะค่ะ
ก่อนจะมาเป็นสูตรแคร์
ก่อนจะมาเป็นสูตรแคร์
อ๋อ ต้องถามท่านรองนิยดานะฮะ คือได้เพิ่มไม่มีปัญหา <laughs> เรายินดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเพิ่มเกือบ สามร้อย บาทต่อเดือนเหรอคะ สำหรับผู้ประกันตนของเราเนี่ยค่ะ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะไม่ทุกคนนะคะ
ไม่ทุกคน
เพราะว่าคือมันก็มีปัจจัยหลายตัว ก็คือหนึ่งต้องดูว่าตัวค่าจ้างเขาเองค่าจ้างจริงเขาอะเมื่อเทียบกับค่าจ้างเฉลี่ยของประกันตนทุกคนในเดือนนั้นๆเนี่ยมันห่างกันเยอะหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
นะคะ แล้วก็ระยะเวลาการนำส่งเงินสมทบเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ ยิ่งส่งนานโอกาสที่จะได้บำนาญเพิ่มขึ้นก็สูงค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะค่ะ
ง่ายๆเลยถ้าสูตรเก่าเนี่ยคุณส่งบำนาญมากแต่คุณส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนที่ได้บำนาญพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแรกเนี่ยคุณจะได้บำนาญไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของค่าจ้างที่นำส่งเงินสมทบ
ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าส่งเกินต้องส่งเกินให้ครบรอบ สิบสอง เดือน ทุกๆรอบ สิบสอง เดือนจะได้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าไม่ถึง สิบสอง เดือนตัดทิ้งนี่คือของสูตรเก่า
อ๋อ
อ่านะคะทีนี้พอสูตรใหม่เราบอกแล้วไม่ตัดทิ้งเลยหนึ่งเดือนเราก็ให้เกินมาหนึ่งเดือนก็ให้
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะ อ่ะสมมุติ
ค่ะ
อ่ะ ตัวเลขขึ้นมาสักตัวเลขหนึ่งก็ได้ค่ะ ท่านรอง
อ่ะสมมติง่ายๆนะคะว่า
ค่ะอ่ะ ท่านผู้ชมนึกตามนะ พวกเราคิดตามนะคะ
ค่ะ อ่าถ้าผู้กันตนเนี่ยตอนนี้เงินเดือนเขาแตะเพดานค่าจ้างสูงสุดของเราละอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันนะคะแล้วก็ห้าปีห้าปีที่ก่อนเขาเกษียณเนี่ยเขาก็ส่งอยู่ที่
อ่ะค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสูตรเดิมเนี่ยค่าจ้างเฉลี่ยเขาเนี่ยที่จะมาคำนวณบำนาญก็คือ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเอง
ค่ะ
นะคะพอ หนึ่งหมื่นห้าพัน เสร็จเราก็บอกว่าถ้าตามสูตรสูตรเดิมเนี่ยต้องดูว่าคุณส่งมากี่เดือนหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแรกเนี่ยคุณได้
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สมมติรายนี้เขาส่งมาอ่าสามร้อยเดือนนะคะสามร้อยงวดเพราะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแรกเนี่ยเขาได้
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยยี่สิบ
นะคะ
เดือนต่อมา
เดือนหลังอ่าเขาก็จะได้อีกเอ่อสิบเอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถือว่าส่งเกินมาสิบปี
ค่ะ ค่ะ
ปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะ
อ่ะเขามีสูตรของเขามีเกณฑ์ของเขาอยู่
อ่าอันนี้ของเก่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
นั้นรายเนี้ยเขาก็จะได้สูตรเดิมนะเขาจะได้บำนาญก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คือค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเขา
ค่ะ
คูณด้วยบำนาญ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คือพื้นฐาน
อืม
ยี่สิบ บวกกับส่วนเพิ่มอีก สิบห้าอ่าเขาก็ได้บำนาญทั้งหมด
สิบห้าเป็น อ่าฮะ
ห้าพั พันสองร้อยห้าสิบ บาท
ต่อเดือน
ต่อเดือนนี่คือสูตรเก่า
อ่ะของใหม่ถ้าเป็นสูตร
อ่ะ
CARE
ทีนี้พอสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่เนี่ยเราก็บอกว่าเราจะต้องเอาเงินเดือนเขาเนี่ยไปเทียบกับค่าจ้างเฉลี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่เขาส่งมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สี่สองนะคะ
อ่าตั้งแต่เริ่มทำอ่า
อ่าตั้งแต่เริ่มทำงานเพื่อที่จะหา
ค่ะ
pension point นะคะนั้นเขาก็เก็บ pension point ของมาเอ่อแรกๆเนี่ยอาจจะใกล้ๆกับค่าจ้างเฉลี่ยหลังๆอาจจะสูงกว่าหรืออะไรก็ตามแต่นะคะสมมติเบ็ดเสร็จสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาทำงานมาสามร้อยเดือน pension point เขาหนึ่งมั่ง หนึ่งจุดสอง
อืม
มั่งไม่ถึงหนึ่งมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้แต่พอมาถึงวันที่จะคำนวณบำนาญ
ค่ะ ค่ะ
pension point เขาอยู่ที่หนึ่ง เอ่อ หนึ่งจุดสอง
ค่ะ
นะคะสมมติ หนึ่งจุดสอง ทีนี้เราก็บอกว่าแล้วก็ค่าจ้างที่จะเอามาใช้คำนวณบำนาญเนี่ยเราไม่ใช้ค่าจ้างคุณนะเราต้องใช้ค่าจ้างเฉลี่ยของผู้ประกันตนทั้งประเทศในช่วงหกสิบ
อือฮึอืม
เดือนก่อนคุณเกษียณ
ค่ะ
ก็ไปคำนวณดูอ่าปรากฏว่าค่าจ้างเฉลี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เอ้ยค่าจ้างเฉลี่ยผู้ประกันตนทั้งประเทศ
ค่ะ
ในช่วงที่เขาเกษียณเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ซึ่งถ้าดูตรงนี้ฐานค่าจ้างต่ำกว่าเดิมเห็นไหมคะ
อืม ค่ะค่ะ
เดิมทีเขาใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
แต่เนี้ยฐานค่าจ้างเฉลี่ยเขาหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
อุ้ยบำนาญจะลดไหมอ่าเข้าสูตร CARE เลยก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตั้งนะคะ
ค่ะ
คูณด้วย pension point ที่เขาเก็บมา หนึ่งจุดสอง
ก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วก็คูณด้วยบำนาญพื้นฐานเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่าแล้วก็คูณด้วยบำนาญส่วนเพิ่มเขาเพิ่มมา
ค่ะ
เอ่อสิบ สิบปีใช่ไหมเขาก็ได้เขาก็ได้เพิ่มอีกอ่า
ค่ะ
คิดแล้วถ้าจะเท่ากับสูตรเดิมอันเนี้ยเท่าเท่ากับสูตรเดิม
ถ้าอยู่ที่เงินเดือน
ก็คือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาจะได้สามสิบ
อืมไม่น้อยไม่น้อยลง
ไม่น้อยลงคำนวณเอ่อเอ่อตรงนี้พอคำนวณออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ที่ประมาณเท่าเดิมเลย
อืม
สูตรนี้นะขนาดค่าจ้างเฉลี่ยที่เอามาคำนวณบำนาญเนี่ยมันน้อยกว่าค่าจ้างเฉลี่ยของเขา
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่พอคดีเขามี
ค่ะ
pension point มันก็จะเท่ากับสูตรเดิมเป๊ะเลยแต่ว่าถ้าเขามีเกินมาหนึ่งเดือนสมมติคนนี้มี
อืม สามร้อยหนึ่งเดือนอ่าอายุงานนานขึ้นอืม
สามร้อยหนึ่งเดือน อ่าสามร้อยหนึ่งเดือน หรือสามร้อยสิบเดือนก็ตามแต่นะคะสมมติสามร้อยสิบเดือนถ้าเป็นสูตรเดิม ยังไงเขาก็ไม่ได้บำนาญเพิ่มเพราะว่ามันไม่ถึงสิบสองเดือนเขาถูกตัดสิบเดือนนี้ทิ้งอ่า
อ่าเพราะก็อั้นไว้สูตรเดิมเขากำหนดไว้อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นสูตรใหม่ปุ๊บมีเติมมาให้สิบเดือนได้อีกเดือนละ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาจะได้ประมาณอยู่ที่ประมาณเอ่อ ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันสอง ให้ ห้าพันสี่เพิ่มขึ้นอีกประมาณสองร้อย
ค่ะ อันนี้คือเราเราคิดตัวเลขให้ทุกคนได้คิดตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่าใครที่เขาทำงานอยู่อ่ะยังไม่ถึงสามร้อยเดือนหรอกนะแต่มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากเข้าไปลองกดตัวเลขไปทดลองดู
ค่ะ
เราสามารถที่จะให้ประชาชนได้ไปเข้าสูตรได้ไหมอ่ะดิฉันเงินเดือนเท่านี้ดิฉันทำงานยังไม่ลาออกนะสามร้อยเดือนแล้วสามร้อยสิบเดือนลองไปซ้อม เข้าระบบเพื่อดูว่าตัวเองจะได้บำนาญเท่าไหร่
เดี๋ยวเอ่อระบบกำลังทำให้อะค่ะ
ทำได้ไหมฮะ
เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนที่ทำไปแล้ว แล้วก็มีคนบอกว่าของเขาลดลงของเขาลดลงเนี่ยเป็นเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยคือเราทำด้วยความเร่งด่วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราจะทำเป็นรายปี ซึ่งตามกฎหมายจริงๆ เราต้องคำนวณ pension point เป็นรายเดือน
เป็นรายเดือน รายเดือนอืม
เอ่อพอพอพอเราไป รวมเป็นสูตรรายปีเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้ให้ตัว
คลาดเคลื่อน
คลาดเคลื่อนนะคะ
งั้นรอก่อนเดี๋ยวถ้าระบบชัดเจนตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอาเข้าไปใส่เอาเอาเงินเดือนเราเข้าไปใส่ในระบบเพื่อที่จะดูบำนาญชราภาพของเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแต่ก็ต้องเรียนว่าช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีแรกนะคะ คนที่ได้รับผลกระทบคำนวณแล้วน้อยลงมีไหมมี
อือฮึ อ่า
นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยขยับเพดานค่าจ้างของเรามาเลย มันก็เลยส่งผลไปต่อเอ่อไปถึงค่าจ้างเฉลี่ยเอ่อของผู้ประกันตนทั้งประเทศที่จะเอามาคำนวณ
อือฮึ
บำนาญด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วง ห้า ปีแรกเนี่ยเราก็จะมีการเอ่อชดเชยให้นะคะ ถ้าปีแรกที่กฎหมายบังคับใช้แล้วก็ชดเชยให้
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าคำนวณแล้วเนี่ยขาดไป
ค่ะ
สองร้อย บาท เราก็จ่ายให้
สองร้อยบาทอื
ให้ ครบถ้วนนะคะ แต่ถ้าปีถัดไปแล้วก็จะลดหลั่นกันไปตามเอ่อการบังคับใช้ของกฎหมายนะคะ
ม อันนี้คือแนวทางปฏิบัติของสูตร CARE
ค่ะแต่ว่าถ้า
เมื่อมีการบังคับใช้จริงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้ากฎหมายมีการบังคับใช้ไปนานๆแล้วอะค่ะอันเนี้ยจะเกิดความเป็นธรรมกับผู้ประกันตนในภาพรวมเนี่ยมากกว่านะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ
อืมค่ะ
คนที่ค่าจ้างรายวันนะคะ สูตรสูตร CARE เนี่ยจะ
มีประโยชน์กับเขามากกว่า
ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะมาก
แล้วอย่างที่บอกว่าสำหรับคนทำงานรุ่นใหม่
ค่ะ
อ่าที่บอกมักจะมีโอกาสเปลี่ยนงานบ่อยเนี่ยเขาจะได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นจากการคิดเบี้ยบำนาญชราภาพสูตร CARE นี้เป็นยังไงคะ
ก็อย่างอย่างที่เรียนนะคะว่าหนึ่งต้องไปดูค่าจ้างเขาเมื่อเทียบกับค่าจ้างเฉลี่ยผู้ประกันตนทั้งประเทศด้วยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเขามีการเข้าๆออกๆงานสูงนะคะเดี๋ยวค่าจ้างสูงต่ำมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะอันนี้มันจะทำให้เอ่อเฉลี่ยในเรื่องของของตัวเอ่อค่าจ้างเนี่ย
ม ก็ไปดูเงินเดือนรายเดือนเขาเลยใช่ไหมฮะอืม ค่ะ
ได้ได้มากกว่าสูตรเดิมนะคะค่ะ
อ๋อดีค่ะคราวนี้ถามต่อไหนๆได้มีโอกาสพูดคุยสูตร CARE นี่เราก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผ่านจากบอร์ดก็ต้องส่งมาที่กระทรวงแรงงาน
แต่มีถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ
นะฮะ อ่า
พอดีทางสำนักงานเราก็ทำเอ่อแชทบอทนะคะ ที่จะตอบคำถามเรื่องของของสูตร
ถามตอบ อืม
CARE นี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในแชทบอทนะคะ ใช้ชื่อว่าแชทบอทผู้ช่วยสูตรบำนาญ CARE ค่ะ
แชทบอทผู้ช่วยสูตรบำนาญแคร์อ่าเดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้แล้วก็ในโอกาสนี้อยากเรียนถามท่านรองนิยดาเพิ่มเติมก็คือสถานการณ์น้ำท่วมนะทั้งที่หาดใหญ่สงขลาแล้วก็จังหวัดอื่นๆก็ท่วมกันด้วยนะฮะตรงนี้ประกันสังคมเรามีแนวทางช่วยดูแลพี่น้องผู้ประกันตนยังไงบ้างไหมฮะ
สูตรบำนาญแคร์ค่ะ นะคะ อ๋อ ค่ะเอ่อจริงๆเราก็มีการจ่ายสิทธิประโยชน์ เราเรียกว่าสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานสุดวิสัย
ค่ะ
คือไม่อยากจะว่างงานหรอก แต่ว่าเข้าไปทำงานไม่ได้
ค่ะ
หรือว่านายจ้างแบบน้ำท่วมโรงงานหรือสถานสถานประกอบการน้ำท่วมนายจ้างก็เอ่อสั่งเอ่อต้องปิดชั่วคราวเข้าไปทำงานไม่ได้
อือฮึ
แต่ยังคงสภาพเป็นลูกจ้างอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่านายจ้างอาจจะ ถูกผลกระทบเนี่ยไม่สามารถจ่ายค่าจ้างได้ตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะให้สิทธิ์ในเรื่องของประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานสุดวิสัยก็คือว่า
ค่ะ อือฮึ
หนึ่งถ้านายจ้างเนี่ยไม่สามารถเปิดประกอบกิจการได้แต่ยังคงจ้างลูกจ้างอยู่นะคะสถานะลูกจ้างยังคงเป็นลูกจ้างเนี่ย
ค่ะ ยังให้เงินเดือนอยู่อา
แต่เงินเดือนไม่ให้ค่ะเงินให้
อ๋อแต่ว่า
ไม่มีไม่มีเงินให้เงินเดือนสมมติในช่วงที่ปิดโรงงานเนี่ยนายจ้างก็อาจจะไม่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 เอ่อสภาพมีผลกับเรื่องสภาพคล่องเนี้ย
เอ๊ะก็เออ อาค่ะ
ก็ไม่จ่ายค่าจ้างลูกจ้างไม่เป็นไรค่ะประกันสังคมจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อามาจ่ายแทนประกันสังคมมาจ่ายแทนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เราก็จะมีตัวนี้ค่ะเพราะนั้น ตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราให้ถึงได้ถึงว่าถ้านายจ้างต้องปิดงานนานถึงหกเดือนคือหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย
เราก็จะรับผิดชอบจ่ายให้หกเดือน
เราก็จะรับผิดชอบจ่ายให้หกเดือนแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็ยังดี
นะคะแต่อันนี้ต้องนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยลูกจ้างก็ต้องยื่นแบบแต่นายจ้างต้องมีหนังสือรับรองด้วยว่าณช่วงที่ลูกจ้างไม่มีค่าจ้างจากการที่น้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ยังคงเป็นลูกจ้างของเขาอยู่นะแต่เขาไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้าง
อันนี้เหมือนโควิดตอนโควิดเราก็ทำอย่างงี้อาจำได้ๆค่ะ
อ่าเหมือนโควิดเลยใช่ค่ะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะกับอีกอันนึงในส่วนของนายจ้างเองนะคะถ้านายจ้างเนี่ยช่วงต้องปิดงานไปมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องแต่ก็ยังอยากจ้างลูกจ้างอยู่
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ไม่อยากจะเลิกจ้าง
ค่ะ
เราก็มีโครงการสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำให้
อืม อา
นะคะซึ่งตรงนี้ก็
ค่ะ
เราจริงๆโครงการนี้เราก็เปิดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะก็หกธนาคารด้วยกันนะคะก็สามารถที่จะดูรายละเอียดจากเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์
อือฮึ
โครงการสินเชื่อของนายจ้างได้นะคะค่ะ
กู้ ค่ะได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดสายด่วนของประกันสังคมได้นะลองลองโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะฮะเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าเอ๊ะจะจะใช้สินเชื่อตรงนี้หรือไม่ยังไงแต่ว่าแสดงให้เห็นว่าประกันสังคมก็คือดูแลทั้งลูกจ้างอ่าผู้ประกันผู้ประกันตนแล้วก็รวมถึง
นายจ้างด้วยค่ะ
นายจ้างก็ช่วยด้วยนะโดยเฉพาะยามวิกฤตเช่นนี้นะคะ
ค่ะ